สวัสดีค่ะ หมอเมย์ศรีคเณชานะคะ เพจคนเหนือดวงตรวจดวงฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สัปดาห์นี้ไม่ใช่สี่คลิปนี้นะคะ จะเป็นราศีคือการเงินครึ่งปีหลังเนาะ การเงินครึ่งปีหลังก็คือตั้งแต่กรกฎาคมจนถึงสิ้นปีนะคะ เป็นยังไง สัปดาห์นี้เป็นของชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎการเงินครึ่งปีหลังจะเป็นยังไง คนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมนะคะ สิบหก กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ขอพรก่อนนะจ๊ะ โอมสกเนสายะนะมะหา ขอความแม่นยำจงบังเกิดนะ ชาวราศีกรกฎนะจ๊ะ การเงินครึ่งปีหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินครึ่งปีหลัง เดี๋ยวดูก่อนว่าใช้ไพ่กองไหนในการพยากรณ์ ใบนี้แล้วกัน กองที่สองก็คือกองนี้อ่ะ เก็บ มา การเงินครึ่งปีหลังของชาวราศีกรกฎนะคะ ไปดูย้อนเอานะคะ เพราะว่ากำลังทยอยลงนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งราศีนะคะ สำหรับการเงินครึ่งปีหลังนะคะ อ่า นะ อ่ะ มา โอ้ สาหัสเหมือนกันเนาะ ครึ่งปีหลังนะคะ เหนื่อยจัง เหนื่อยจัง ทำไมเหนื่อยจัง การเงินครึ่งปีหลังนะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ บอกถึงความย่ำแย่นะคะ มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ ติดขัดไปซะทุกอย่างนะคะนี่ แต่เดี๋ยวบอกก่อน ลืม ขออภัย บทสรุปการเงินครึ่งปีหลังของชาวราศีกรกฎใบนี้คือความรอบคอบและรู้จักวางแผน นั่นหมายความว่าคุณต้องรู้จักทำบัญชีนะ เออ คุณต้องรู้จักทำบัญชีนะคะ นี่คือความรอบคอบนะคะ อ่ะ มาดูที่ใบแรก ใบนี้คือความย่ำแย่ ไม่ดีเลย มีแต่เรื่อง มีแต่รายจ่าย จ่าย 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 จ่ายเหลือเกิน จ่ายจริง จ่ายจังนะคะ แนะนำนะ สวดพระคาถาเงินล้าน ทำบุญลงศพนะ พวกเนี้ยนะคะ ไปซะ ไปร่วมทำบุญก็ได้ หรือ เห็นบุญไหนก็ร่วมแชร์ อนุโมทนาสาธุ ถ้าการเงินติดขัดไม่มีพอที่จะทำบุญ บาทหนึ่งก็ทำบุญได้แล้ว โมทนาสาธุก็ถือว่าทำบุญแล้ว แชร์ต่อก็เป็นสะพานบุญถือว่าทำบุญแล้วนะจ๊ะ สวดมนต์ก็ถือว่าทำบุญแล้วเหมือนกันนะ ซะนะทำซะนะ จริงๆอ่ะหาเงินหลายทางนะเป็นคนเก่งนะการเงินมีถึงมันจะมีติดขัดนะแต่เป็นคนที่โอเคหาเงินหลายทางอยู่แต่ก็เขาเรียกว่าการที่เราจะหาเงินหลายทางเราต้องลงทุนหลายทางเหมือนกันถูกปะเออแต่เงินเข้ามาไหมเข้าแต่ไอ้ที่คาดหวังก้อนใหญ่ๆมันต้องรอสิ เออหงุดหงิดกับการรอคอยเพราะฉะนั้นมีเงินเข้าแต่บางอย่างก็ต้องรอเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนะคะอันนี้คือการเข้าสังคมนะการเงินเราบางครั้งอยากเที่ยวอยากอะไรต้องระวังความฟุ่มเฟือยบ้างหรือถ้ามองอีกแง่หนึ่งการเข้าสังคมเราอาจจะต่อยอดธุรกิจเราก็ได้นะคะแต่มันก็คือการลงทุนอย่างหนึ่ง เงินเราจะเพียงพอไหมมันจะไปได้ไหมมันจะวางแผนดีๆนะคะนะอ่ะ อ่ะ อันนี้คือเปิดใจนะคะอันนี้คือเปิดใจหมายความว่าอะไรการเงินของคุณในช่วงนี้นะคะการเงินของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้คุณจะทำอะไรก็ตามแต่จะลงทุนอะไรก็ตามแต่อย่าคิดคนเดียวอย่าตัดสินใจคนเดียว พยายามหาความคิดจากคนรอบข้าง เอามาประมวลเอามาคิด โดยเฉพาะคนใกล้ตัวทำดีไหมไปทิศทางไหนดีเอายังไงดีอันนี้คือการเปิดใจคุยนะคะ สิ่งที่ลงทุนทำส่งสิ่งที่ลงทุนไปหรือลงมือทำไป อันนี้คือการรอคอย นะคะบางทีก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีของเราเพราะฉะนั้นในครึ่งปีหลังยังไม่ค่อยอยากแนะนำให้ลงทุนเพิ่ม สิ่งที่ทำอยู่ทำต่อไปเถอะแต่อย่าลงทุนเพิ่ม นี่คือยังไม่ใช่จังหวะที่ดีและหน้าไพ่ใบนี้มันคือความย่ำแย่ เพราะฉะนั้นยังไม่แนะนำใครที่เล่นหุ้นอยู่ก็ยังไม่อยากแนะนำให้ลงต่อยอดนะคะ ใจเย็นๆมีความเบื่อหน่ายอยากเสี่ยง พูดก็ไม่ฟังหรอกอยากเสี่ยง นะอยากเสี่ยงอยากลองอยากหาสิ่งแปลกใหม่อยากท้าทายนะคะแล้วแต่แต่ตัดสินใจให้ดีคิดให้ดีๆนะคะเพราะใบสรุปบอกแล้วว่ารอบคอบหน่อยนะจะทำจะลงทุนจะวางแผนอะไรเกี่ยวจะทำอะไรเกี่ยวกับเงินวางแผนให้ดีๆนะคะรอบคอบสักนิดนะคะหรือการทำบัญชีดูรายรับรายจ่ายของตัวเองนะคะขอให้ทุกคนโชคดี นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะขอให้โชคดีค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะเรามีอีกหนึ่งช่องทางนะคะคือเพจนะคะเพจ Facebook นะคะสามารถมาติดตามที่เพจได้ไลฟ์สดทุกวันสองทุ่มเป็นต้นไปนะคะแล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ สามารถเช็คดวงฟรีได้ทุกวันคุณจะมาเวลาไหนก็ได้ตีสองก็ได้ตีสามก็ได้ตีห้าก็ได้ตีหนึ่งก็ได้นะคะมาเวลาไหนก็ได้แต่ถามได้วันละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะตัดรอบเที่ยงคืนอ่าสำหรับชาวต่างคนไทยที่อยู่ต่างแดน ตัดรอบเที่ยงคืนประเทศไทยนะจ๊ะที่รักจ๋าโอเคก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรับเงินหมื่นตื่นเงินแสนถูกเงินล้านขอให้เฮงๆปังๆถูกมีโชคอย่าลืมทำบุญทำทานอันดับแรกนึกถึงพ่อแม่ก่อนนะคะการให้เงินพ่อแม่เหมือนทำบุญทำทานอย่างหนึ่งนี่แหละนะคะให้พ่อแม่ได้อวยพรเราก็จะเจริญนะจ๊ะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะอย่าลืมนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า